ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North นะครับผมวันนี้ผมมีบ้านดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านธนภูมิวิลล่านะครับ บ้านนี้บ้านตรงหน้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ บ้านหลังนี้ก็พิกัดนี่หลังกาดหลังตลาดบ้านดูเลยนะครับ หลังตลาดบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นทำเลที่ตั้งนี่เหมาะเลยนะครับทำเลดีเนาะ ใกล้เนาะใกล้ตลาดใกล้ชุมชนนะครับ ใกล้ <coughs> การสถานศึกษานะครับ ใกล้ตลาดบ้านดูกับเพียง 500 เมตรนะครับบิ๊กซี2กับเพียง 2 กิโลเมตรต่ออันนะครับสนามบินแม่ฟ้าหลวง4กิโลเมตรนะครับหมอราชภัฏเชียงราย3 กิโลเมตรนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงราย เพียง 6 กิโลเมตรต่ออันนะครับบ้านตรงหน้าท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ นี่จะเป็นบ้านหัวมุมเลยนะครับ ดูเผินๆแล้วจะมีเหมือนเป็นสองหลังนะครับสองหลัง ติดกันเนาะครับ พื้นที่ก็124ตารางวานะครับ บ้านนี้นะครับผม บ้านตรงหัวมุมเลยนะครับ ถนนหนทางนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม ตอนแรกก็จะเป็นบ้านโครงการนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็น บ้านหลังนี้จะบ่มีค่าส่วนกลางเนาะครับเนาะบ่มีค่าส่วนกลางนะครับผม พื้นที่ทั้งหมด124ตารางวามี5ห้องนอนนะครับ5ห้องนอน3ห้องน้ำก็ว่าได้นะครับ จะมีอยู่3ชั้นนะครับจะมีอยู่3ชั้นเลยทีเดียวนะครับบ้านนี้กว้างขวางเลยทีเดียวเหมาะสำหรับ ครอบครัวใหญ่เนาะท่านผู้ชมที่มีลูกมีหลาน มีคนสมาชิกในครอบครัวนักนะครับบ่พลาดเลยนะครับบ้านหลังนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปดู ภายในตัวบ้านเนาะเรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ เขตพื้นที่บ้านหมดเลยนะครับผม นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะได้เปรียบครับมีหน้าบ้านอย่างนี้ สองข้างนะครับติดถนนนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมจะได้เห็นได้ว่าถนนหนทางนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ น้ำไฟนี่บ่มีปัญหานะครับราคาผลตั้งอยู่ที่6,500,000 บาทถ้วนนะครับ6,500,000 บาทถ้วนนะครับ ราคานี้ก็สามารถต่อรองได้เห็นนะครับผมถูกอกถูกใจจะได้กลับมาคุยกันก่อนนะครับเนาะมาดูมาชมกันก่อน ว่าบ้านเป็นจะได้ นะครับก่อยต่อรองราคากันเห็นกำนะครับ ครับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่187นะครับ187หมู่4นะครับ ตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมบ้านหลังนี้ก็หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผมทิศใต้เป็นทิศที่ดีเลยนะครับเป็นทิศรับทรัพย์นะครับ ทิศทางนี่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ภายในด้านหน้าบ้านนี่ก็ เปิดปลูกก็ไม่เก้าตอกนะครับร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นะครับ เข้ามาก็จะหันเป็นบริเวณโรงจอดรถนะครับ ทางหันหน้าเข้าบ้านด้านขวามือก็จะมี สวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้นั่งชิลจิบกาแฟยามเจ๊ายามเย็นนะครับ ด้านหน้าบ้านนี่นะครับ มีสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ ด้านหน้าบ้านก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ โรงจอดรถนี่เปิ้นปูกระเบื้องไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็ยาวไปเลยนะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้นะ สาเหตุตี้เปิ้นขายก็คือว่าเปิ้นจะย้ายไปอยู่บ้านแหมหลังนะครับเนาะ ซึ่งว่าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านซึ่งค่อนข้างใหญ่นะครับเนาะ ใหญ่ เปิ้นก็เลยจะปลีกตั๋วไปอยู่แหมหลังนะครับ เปิ้นอยู่กั๋นสองคนนะครับผม พอดีลูกเต้าหลานเหลนเปิ้นก็แยกย้ายกั๋นไปมีครอบครัวนะครับผม ก็เลยอยู่กั๋นสองคน ก็เลยบ้านนี่ก็จะดูใหญ่เกินกว่าตี้สมาชิกในบ้านจะอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นสาเหตุตี้ขายนะครับผม บ่มีประวัตินะครับ ประวัติดีนะครับ ปัจจุบันนี้เปิ้นก็ยังอาศัยอยู่นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้เนาะ รับรองว่าประวัติดีนะครับ บ่มีอะหยังนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณลักษณะบ้านนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับ เบอร์โทร 0996638088 ไอดีไลน์ก็ ekkpong2529 เนาะ ครับผม จะมาดูจะใดก็นัดล่วงหน้ากันก่อน 1 วันก็ได้นะครับผม ครับ นี่เราจะเข้าไปในโซนของตัวบ้านกันก่อนนะครับ ด้านข้างบ้านนี่ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องครัว ครัวนี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สามารถทำเป็นครัวไทยด้านนอกเห็นนะครับผม นะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เข้าไปเห็นก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงนี่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเปิ้นแถมเฟอร์นิเจอร์หื้อหมดเลยนะครับผม หื้อหมด หื้อเฟอร์นิเจอร์นี่ เดี๋ยวมาคุยกั๋นแหมกำก็ว่าได้นะครับเนาะ จะเอาอันใดก็เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของบ้านแหมกำเนาะครับเนาะ แต่เต้าตี้คุยกับเจ้าของบ้านเปิ้นว่าก็เฟอร์นิเจอร์นี่จะเอาอันใดก็แถมหื้อนะครับผม ใค่ได้อันใดเปิ้นก็จะแถมหื้อเลยนะครับผม เปิ้นก็จะบ่เอาไปเยอะนะครับ จุใจ๋เลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านมือสองนะครับ บ้านมือสองนี่ก็จะดีจะเนี่ยนะครับเนาะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บ่ต้องได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาละเนาะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่อย่างเดียวนะครับ นะครับ ซื้อบ้านมือหนึ่งก็บ่ได้เต้าอี้นะครับผม โต๊ะตี้นอน ตู้เตียงนี่ก็ยังได้ซื้อเข้านะ ถ้าบ้านมือสองนี่ก็จะเป็นพิเศษเยอะๆ นะครับผม เครื่องปรับอากาศนี่แถมหื้อหมดเลยนะครับผม เครื่องปรับอากาศก็จะมีเกือบทุกห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับ ห้องนอนด้านล่างครับ ห้องนอนด้านล่างฮู้สึกก็จะมีสามห้องนอนนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านล่างเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตั๋วนะครับ ในตั๋วนะครับ ราคาอยู่ตี้ 6,500,000 บาทถ้วนนะครับ 6,500,000 บาทถ้วน ราคานี้สามารถต่อรองกั๋นได้แหมเนาะ มาอู้มาคุยมาจ๋ากับเจ้าของบ้านเปิ้นได้เนาะครับ ว่าจะเปิงใจ๋ราคาตั๋วใดเนาะ เฮามาคุยกั๋นได้เรื่องราคานะครับ บ่ต้องกั๋วนะครับ ติดอกติดใจ๋บ้านเนาะ คะแนนเปิงอกเปิงใจ๋บ้านกั๋นก่อนเนาะ เรื่องราคาเฮามาคุยกั๋นก่อน กั๋นแหมก่อนก็ได้นะครับ เรื่องราคานี่บ่ต้องกั๋วนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนแหมห้องนึ่งนะครับ ห้องนอนตี้สองก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่หนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้นะครับ ครับ และอีกห้องนี้ ห้องนี้ผมก็จะถือว่าเป็นห้องนอนนะครับผม ตี้เปิ้นเก็บของนี่นะครับ ถ้าเป็นห้องนอนนี่ก็ห้องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับห้องนี้นะ ของยามนี้เปิ้นเยอะนะครับผม ของเยอะ ก็เลยว่าหันของเต็มพื้นที่ไปหน้อยนะครับผม แต่ถ้าได้ขนย้ายเข้าของออกนี่ บ้านนี่กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงนะครับ โถงนี่ก็ยาวไปเลยนะครับผม ยาวต๋ามพื้นที่ไปเลยนะครับ ด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นห้องเก็บของแหมหนึ่งห้องนะครับ ครับ ของเปิ้นมีเยอะแยะเลยนะครับผม ของถ้าอันใดบ่เอา เปิ้นก็ยินดีฮับ เดี๋ยวเปิ้นก็จะเอาไปบริจาคตวยนะครับ ของเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบนบ้านกั๋นก่อนนะครับ จั้นตี้สองนะครับ จั้นตี้สอง บ้านนี้มีสามจั้นนะครับผม มีสามจั้นนะครับ ตู้เย็นอย่างนี้หื้อหมดนะครับ ตู้เย็น เครื่องซักผ้าอย่างนี้เปิ้นเอาหื้อหมดนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย เจ้าตี้ผมบอกนะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ซื้อแล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณบันไดตางขึ้นจั้นตี้สองนะครับ จั้นตี้สอง จั้นตี้สองนี่ก็กว้างขวางเลยนะครับ โผล่เข้าไปก็จะเป็นห้องนะครับ ห้องกว้างนะครับ สำหรับเอาไว้นอนก็ได้นะครับ เอาไว้นอนทำกิจกรรมหยังก็ได้นะครับผม นะครับ จะเป็นห้องใหญ่ นะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับผม ครับ สำหรับทำเลที่ตั้งนี่ผมว่าบ้านหลังนี้ทำเลที่ตั้งนี่เหมาะเลยทีเดียวนะครับ ว่าเป็นศูนย์กลางก็ได้นะครับ ศูนย์กลางแห่งความเจริญเนาะซื้อไปแล้วมันใกล้หมดนะครับ ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ใกล้ตลาดตลาดนี่เดินไปหาตลาดก็ยังได้เลยนะครับ ตลาดบ้านดูเป็นซึ่งว่าเป็นตลาดใหญ่เนาะ เป็นตลาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เป็นมีกาดเจ้ากาดแลงนะครับ กาดหมดวันนะครับผมจะเดินไปซื้อหมดวันก็ยังได้เลยนะครับ กาดบ้านดูนี่นะ ครับและอีกอย่างเนี่ยก็ใกล้บิ๊กซีใกล้ห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับแมคโครบิ๊กซีอย่างนี้ใกล้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณชั้น2นะครับชั้น2นี่ก็จะมี2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณห้องนอนนะครับห้องนอนแล้วก็จะมีห้องน้ำรวม1ห้องนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับเบอร์โทร 099-663-8088 ID Line กับ EKKPONG2529 กับผมเอกนะครับ ชื่นชอบจะได้กะเปิงอกเปิงใจก็ได้กะ ตักถ้าผมให้รายละเอียด บ่ครบถ้วนจะได้เนาะ มาโทรสอบถามกันก่อนก็ได้หรือตัก LINE ID มาถามกันก่อนก็ได้นะครับผม ถ้าให้รายละเอียดจะได้ก็ขอ สมาอภัยด้วยนะครับ เนี่ยเขาก็จะไปบริเวณ ชั้นที่3นะครับชั้นที่3ชั้นที่3นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องพระนะครับห้องพระอยู่บนสุดเลยนะครับมี1ห้องนะครับ ไว้พระสวดมนต์นะครับ ชั้นที่3ชั้นที่3นี่ก็จะหันวิวทิวทัศน์เลยนะครับหันตลาดบ้านดูนะ หันภูเขาหันอยู่นะครับภูเขายามนี้ก็หันหมดเลยนะครับ เหมาะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมออกจากบ้านหลังนี้ไปยัง จะได้เห็นว่าใกล้ไกลเพียงใดนะครับตลาดบ้านดูเนาะถนนหนทางเนาะออกไปยังถนนพหลโยธินเนาะ ว่าจะเป็นจะได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องพระนะครับผม ห้องพระห้องนี้ก็จะ ถ้าซื้อไปแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็ได้นะครับด้านบนนี่นะ เป็นห้องอะไรอย่างก็ได้เนาะแล้วแต่นะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับบริเวณชั้น2เมื่อกี้จะมีระเบียงนะครับลืมบอกไประเบียงเดินรอบบ้านได้นะครับบริเวณชั้น2นะ นี่ก็มีเครื่องปรับอากาศอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับผม ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ ตังผมเขาก็รับบริการหื้อคำปรึกษาเรื่องสินเชื่อธนาคารทุกแบงก์เลยนะครับ ว่าจะเอาเข้าแบงก์ไหน ยินดีหื้อคำปรึกษา แล้วก็ยินดีดำเนินเรื่องธนาคารหื้อท่านผู้ชมฟรีเลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมตกลงจะซื้อแล้วก็ติดต่อผมเขาได้นะครับ ทางสินเชื่อนี่นะครับ นี่ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็จะมีสามจั้นนะครับผม ตี้ท่านผู้ชมได้เห็น เดี๋ยวสักกำเดี๋ยวผมจะปาท่านผู้ชมออกจากบ้านหลังนี้นะครับ ออกจากบ้านหลังนี้ไปยังถนนพหลโยธินเนาะ จะผ่านหลังตลาดบ้านดู่เนาะ ว่าใก้ไก๋เพียงใดนะครับ เนี่ยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป๋นบริเวณถนนนะครับ ถนนเข้าทางหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านธนภูมิเนี่ยนะครับ จะหันได้ว่าถนนนี่บ่ต้องอู้ถึงเลยนะครับผม เป๋น 10 เมตรหมดนะครับผม ความกว้างนะครับ ความกว้างของมันนะครับผม นะครับ นี่ด้านหน้านี่ก็จะเป๋นป้อมยามป้อมหยัง เดี๋ยวนี้ก็จะบ่มีนะครับผม บ่มีป้อมยามอย่างนี้นะครับผม ด้านหน้านี่ก็จะเป๋นซอยนะครับ ซอยเข้ามา ซอยเข้ามา ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปพดเทศบาลตำบลบ้านดู่นะครับผม ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะออกถนนพหลโยธินเลยนะครับ ออกข้างตลาดบ้านดู่เลยนะครับ ออกข้างตลาดบ้านดู่เลย แล้วก็ตรงไปก็เป๋น ม.ราชภัฏเจียงฮายนะครับผม ม.ราชภัฏเจียงฮายขึ้นไปเนาะ โรงพยาบาลกรุงเทพฯ เจียงฮายปู้นนะครับ พดศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงปู้นนะครับ เข้าไปปู้นนะครับ ถ้ายูเทิร์นเข้าไปก็จะผ่านบิ๊กซี 2 นะครับ สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็เข้าในเมืองนะครับ เข้าในเมืองก็บ่กี่กิโลนะครับ ประมาณ 10 กว่าโลนะครับ เข้าเมืองเจียงฮายนะ ซึ่งถือว่าตำบลบ้านดู่เป๋นตำบลตี้คนเยอะนะครับผม เศรษฐกิจดีนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป๋นหลังตลาดบ้านดู่นะครับ จะเข้าซอยตะกี้ก็ได้นะครับผม นี่ก็ด้านหน้านี่ก็จะเป๋นถนนพหลโยธินนะครับ เลี้ยวขวานี่ก็จะเป๋นตลาดบ้านดู่นะครับ นะครับ ตี้เห็นเป๋นสะพานลอยนี่ก็จะเป๋นตลาดบ้านดู่เลยนะครับ นี่ตี้ผู้คนเดินนั่นก็จะเป๋นตลาดบ้านดู่นะครับ ร้านก๊าร้านขายของนี่เยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ บ่ต้องกั๋วนะครับเนาะ คนชุกชุม แล้วก็ร้านก๊านี่ก็เยอะนะครับ อยู่ในบ้านนี่ก็สามารถสั่งก๋งสั่งแกร็บสั่งเซเว่นมาถึงในบ้านได้นะครับผม ท่านผู้ชมตี้เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดกระดิ่งตวยนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นใหม่นะครับ คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ